สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share ครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ Odaiba นะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่หนุ่ยไปท่องเที่ยวมาเมื่อวานนะครับวันเสาร์ที่ 16 ตุลาคมนะครับถึงแม้ว่าอากาศมันจะค่อนข้างที่จะปิดนิดนึงแต่ว่าก็เป็นสถานที่ที่หนุ่ยรู้สึกว่ามีความตื่นตาตื่นใจอยู่พอสมควรนะครับสำหรับ Odaiba ถ้าหากว่าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวในบริเวณโตเกียวในประเทศญี่ปุ่นก็แนะนำนะครับเป็นสถานที่แนะนำอีกที่หนึ่งที่น่าจะไปเที่ยวนะครับสำหรับคนที่มาเรียนต่อนะครับอย่างโตเกียวเทคอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะไปหาที่พักตรงบริเวณตรงนั้นได้นะครับก็จะมีที่พักที่คนเขาเข้าไปอยู่หลักๆนะครับก็คือTIEC นะเขาเรียกกันว่า TIEC ชื่อเต็มๆก็คือ Tokyo International Exchange Center นะครับซึ่งก็ค่าเช่าเนี่ยก็จะอยู่ราวๆประมาณ 30,000 35,000 เยนอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าก็จะมีค่าน้ำค่าไฟอะไรพวกนี้ที่มันอาจจะแอบมีความแพงนิดหนึ่งนะครับรวมๆแล้วเนี่ยต่อเดือนก็น่าจะจ่ายเดือนละประมาณ 50,000 เยนแล้วก็ค่าเดินทางอะไรต่างๆก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับว่าจะต้องขึ้นรถไฟมาที่มหาวิทยาลัยบ่อยไหมนะครับถ้าหากว่ามาบ่อยๆก็อาจจะต้องทำตั๋วรายเดือนที่เขาจะมี discount ให้นะครับสำหรับสิทธินักศึกษานะครับก็ลองดูนะครับในส่วนของ Odaiba เนี่ย หนุ่ยยอมรับเลยว่าด้วยความที่เราอาศัยอยู่ในบริเวณที่มันเป็นย่านเนี้ยมิโดริกาโอกะจิยุกาโอกะนะครับแล้วก็มีความใกล้เคียงกันกับทางโซนชินจูกุชิบูยะอะไรโซนตรงนั้นใช่ไหมครับมันก็จะมีความวุ่นวายมีความเมืองมีความอะไรอยู่ประมาณนึงแต่ว่าพอไปในโซน Odaiba เนี่ยมันจะได้อีก feel หนึ่งทุกคนมันมีความอลังการมันมีความ ศิวิไลซ์อะไรบางอย่างนะครับแต่ว่าไอ้วันที่หนุ่ยไปอ่ะมันอาจจะเป็นจังหวะพอดีที่แบบว่าคนยังไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าจากที่เพื่อนๆบอกเนี่ยก็คือคนปกติแล้ววันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะออกมากันเยอะมากอยู่พอสมควรนะครับซึ่งไอ้ตรงบริเวณ Odaiba เนี่ยเขาก็จะเป็นพื้นที่ที่เกิดจากการถมทะเลขึ้นมานะครับเมื่อสมัยตั้งแต่ยุคเอโดะสมัยนู้นเลย 1,800 กว่าๆอะไรช่วงนั้นนะครับเพื่อที่จะเหมือนป้องกันการถูกโจมตีทางทะเลของประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ตรงนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ตรงนั้นในสมัยนั้นนะครับแต่ว่าในสมัยปัจจุบันเนี่ยก็ถูกปรับเปลี่ยนใหม่เป็นลักษณะเป็นเหมือน Entertainment Center ไหมหรือว่าเป็น Exhibition Center หรือก็ไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าอะไรดีนะครับแต่ว่า ถ้าหากว่าใครมีโอกาสนะก็ลองไปเที่ยวดูมันก็จะมีจุดแลนด์มาร์คอยู่หลายๆที่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก โซนพิพิธภัณฑ์หรือว่าโซนจุดท่องเที่ยวจุดชมนู่นชมนี่อะไรจุดชมวิวอะไรเงี้ยก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ถ้าหากว่าไปเนี่ยก็จะเจอพวก หนุ่ยไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรอะชิงช้าสวรรค์หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะว่าเรียกถูกหรือเปล่าแล้วก็จะมีกันดั้มที่เราสามารถไปถ่ายรูปได้นะครับวิวหนุ่ยไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าทะเลหรือว่าเป็นอ่าวน่าจะเป็นอ่าวมากกว่านะครับบริเวณตรงนั้นแล้วก็มี Rainbow Bridge นะครับเป็นสะพานที่ค่อนข้างที่จะยาวทอดข้ามไปอยู่พอสมควรนะครับก็สวยงามดีนะครับแล้วก็จะมีตัว เทพีเสรีภาพจำลองนะครับขึ้นมาก็สามารถที่จะแบบไปถ่ายรูปได้หลายมุมมากเลยทีเดียวนะครับ โอเคถ้าหากว่าพูดถึงประวัตินิดนึงแล้วกันนะครับจุดบริเวณที่เป็นแลนด์มาร์คที่หนุ่ยพูดไปเมื่อสักครู่นะครับอย่างสะพาน Rainbow Bridge เนี่ยก็คือสะพานสายรุ้งใช่ไหมครับเขาก็ทอดตัวผ่านทางอ่าวโตเกียวตรงนั้นเขาเรียกว่าอ่าวโตเกียวใช่ไหมครับซึ่งก็จะเป็นสะพานที่มีการเชื่อมตัว Odaiba กับบริเวณ ที่อื่นๆในโตเกียวนะครับซึ่งตอนเวลากลางคืนแน่นอนว่าเขาก็จะมีการประดับไฟที่ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยทีเดียวนะครับถ้าหากว่าใครมีเวลานะครับจนถึงตอนกลางคืนเนี่ยก็สามารถที่จะถ่ายรูปนะครับในบริเวณตรงนั้นได้นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยก็ยังจะมีแบบว่าบริเวณอ่าวโตเกียวครับเขาก็จะมีการที่จะเช่าเรือไม่ใช่เช่าเรือก็คือจ่ายเงินเพื่อที่จะเข้าไปนั่งเรือแล้วก็ล่องเรือนะครับบริเวณในอ่าวโตเกียวเนี่ยก็เหมือนเป็นการชมบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะไปดูได้นะครับซึ่งตอนนั้นหนุ่ยก็ได้เห็นอยู่เหมือนกันนะเมื่อวานนี้ก็ได้เห็นอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ยังไม่ได้ลงไปตรงนั้นนะครับ แล้วก็ข้างในนะครับก็จะมีแบบว่าร้านเนี่ยหนุ่ยจะมีความรู้สึกว่าห้างในบริเวณตรงนั้นเนี่ยเขาจะมีความแตกต่างจากบริเวณที่หนุ่ยอยู่ตรงนี้นะครับคือบริเวณตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีแบบไม่ห้างใหญ่ๆที่มี คนเยอะๆไปเลยแบบอย่างเช่น เขาเรียกว่าอะไรล่ะไดโซะหรือว่าพวกร้านดองกี้โจเต้อะไรพวกนี้ที่ดังๆในหมู่คนไทยใช่ไหมครับหรือว่าเป็นร้านที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแต่ว่าถ้าหากว่าไปทาง Odaiba เนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าแบบห้างมันจะลักษณะเหมือนเซ็นทรัลบ้านเราอะครับมันก็จะมีแบบ ร้านมีทั้งที่เป็นแบบ เป็น food court มีทั้งเป็น food court หรือว่ามีทั้งที่แบบแยกเป็นร้านๆหนุ่ยไม่แน่ใจว่าจะอธิบายลักษณะแบบไหนแต่ว่าถ้าพูดถึงเซ็นทรัลทุกคนก็คงจะนึกออกอะครับว่าจะเป็นลักษณะประมาณนั้นซึ่งหนุ่ยก็คิดว่ามันเป็นอีก feel หนึ่งที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆในประเทศญี่ปุ่นนะครับถ้าหากว่าคนมาญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงชินจูกุชิบูย่าที่แบบว่าคนไปเดินกันเยอะๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็เป็นอีกดินแดนหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับนอกจากนี้นะครับหนุ่ยก็เคยได้ขึ้นไปบริเวณ เขาเรียกว่าฟูจิทีวีนะครับมันก็จะมี เหมือนเป็น sphere หนุ่ยไม่รู้ว่าเขาเรียกว่า sphere อะไรจำชื่อไม่ได้นะครับแต่ว่าไอ้ตัว sphere ตัวเนี้ยมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้กันอันนี้เปิดมาจากพันทิปนะครับของคนอื่นเนี่ยตรงนี้เราก็สามารถที่จะขึ้นไปดูวิวได้นะครับซึ่งเมื่อวานนี้หนุ่ยก็ไปขึ้นมา ประมาณ700เยนนะครับค่าขึ้น700เยนขึ้นไปก็จะได้เห็นวิวบริเวณรอบๆนะครับแต่ก็อั <laughs> Unfortunately นะครับ น่าเสียดายสำหรับเมื่อวานนี้นิดนึงตรงที่ว่าท้องฟ้ามันค่อนข้างที่จะปิดอยู่พอสมควรนะครับ ก็เลยไม่ได้เห็นท้องฟ้าสีฟ้า ถ้าหากว่าเราได้มองวิวตรงนั้นกับท้องฟ้าสีฟ้าเนี่ย ก็น่าจะสวยไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ แต่อย่างไรก็ดีหนุ่ยก็ได้อัดคลิปวิดีโออะไรต่างๆมาไว้นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ถูกการตัดต่อนะ เพราะว่าเพิ่งอัดเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ฝากทุกคนติดตามรับชมกันแล้วกันนะครับ ก็มาเหมือนเป็นแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าสถานที่อยู่อาศัยสำหรับนักเรียนไทยในประเทศญี่ปุ่นต่อไปแล้วกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่หนุ่ยอยากจะมาแชร์ในวันนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอก็อาจจะรอกันสักนิดนึงนะครับ ติดตามตอนต่อๆไปของ Nui san in Tokyo ก็จะเอามาลงให้เพื่อนๆดูกันนะครับก็หนุ่ยก็ไปเที่ยวกับเพื่อนๆ ก็น่าจะได้ feel ของวิดีโอประมาณหนึ่งครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ episode หน้าครับ สวัสดีครับ